แต่ถ้าเกลียดแล้วเนี่ยนะคะจะเอาความเกลียดของตัวเองเนี่ยนะคะมาลงกับประเทศชาติ แล้วก็จะบอกว่าสิ่งที่กูทำเนี่ยมันถูกที่สุดเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่ามึงกลับไปคิดใหม่ประเทศนี้ไม่ใช่ของมึงคนเดียวประเทศนี้ไม่ใช่ของพวกมึงแต่เพียงพวกเดียว แล้วพวกอื่นๆที่เขาไม่ได้เห็นด้วยกับมึงเนี่ยคือเขาโง่กว่าเหรอ ถ้าการยึดอำนาจมันดีจริงเนี่ยหลังทำแล้วมึงเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ทำไม ถ้ามันยึดอำนาจดีจริงเนี่ยนะมึงก็ยึดไปสิมึงจะปล่อย มึงจะมาเขียนรัฐธรรมนูญแล้ว ปล่อยให้พวกกูไปเลือกตั้งกันทำไมคะมึงก็ยึดอำนาจไปเลยมึงก็ปกครองแบบที่มึงอยากทำเลยณวันนั้นเชื่อว่ามีประชาชนคนไหนเนี่ยเขาไปแหกปากกับมึงหรอกเพราะว่าอำนาจมันล้นฟ้า คือทุกคนยอมรับอำนาจนะคะที่ไป ใช้ปากกระบอกปืนหรือใช้อำนาจ นะคะ ยึดอำนาจมาเป็นของตัวเอง แต่พอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเฮ้ยมันเป็นอะไรกันนักหนามันถึงได้ไม่ยอม มันก็พิสูจน์แล้วว่าไอ้พวกที่มันยึดอำนาจมามันก็ไม่ได้ทำให้ประเทศเจริญ ความสุขสงบเนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่ามันไม่ใช่สุขสงบแบบสุขสบายอ่ะ มันสงบสงัดปราศจากอาหารการกินค่ะมันสงัดสงบปราศจากเงินทองมันสงัดสงบปราศจากอนาคตอ่ะกูไม่เอา นะคะถ้าการยึดอำนาจมันดีจริงมึงมาเขียนกติกาแล้วออกแบบกติกาของมึงให้พวกกูไปเลือกตั้งเพื่อให้มึงมีอำนาจอยู่ในกติกาที่มึงร่างขึ้นมาเพื่ออะไร อ่ะถามหน่อย ถ้ามึงดีมึงเก่งมึงก็บริหารไปเลย การที่จะให้คนลืมทักษิณไม่ได้ยากเลยค่ะ นะคะ10 กว่าปีมานี่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆเจนใหม่ๆเนี่ยไม่ได้อินอะไรกับทักษิณแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามึงทำดีกว่าทักษิณทำมากกว่าทักษิณทำให้ได้นะคะมากกว่าทักษิณคนเขาก็ลืมทักษิณเองแต่ว่ามึงไม่ใช่ ทุกครั้งที่ทำอะไรลงไปก็จะเกิดการเปรียบเทียบว่าตอนทักษิณอยู่ยังดีกว่านี่นู่นนี่อันนี้มึงไปห้ามใจคนได้นะมึงทำไม่ได้เองอะ ขอบคุณนะคะทุกคนบอกว่าแว่นสวย เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าในรอบ10 กว่าปีที่ทักษิณไม่อยู่ประเทศนี้ ทักษิณควรจะกลับมาแบบที่ไม่มีแม้กระทั่งหมาจะมองไหม แต่ไม่ใช่ไง การจะให้คนลืมทักษิณแล้วการที่จะให้คนไปรักศรัทธาในพวกมึงเนี่ยไม่ได้ยาก มึงทำให้ได้มากกว่าทักษิณ ทำให้ดีกว่าทักษิณ นะแล้วมึงก็ทำนะคะให้เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงแม่งก็มีประโยชน์มึงแม่งก็ดีจบ ไม่ได้มีใครไปคร่ำครวญกับทักษิณอีกต่อไปแม้กระทั่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งหรืออบจ.อะไรต่างๆเนี่ยต่อให้ไม่มีทักษิณคนก็เลือกพรรคเพื่อไทย แต่พอเขาเห็นทักษิณไปเท่านั้นแหละมันชุ่มชื่นมันคิดถึงคนที่ไม่คิดถึงไม่อินก็อีกส่วนหนึ่งไม่มีใครมาบังคับ คิดดูนะคะว่าถ้าสมมติเนี่ยมึงอยากจะให้คนลืมระบอบทักษิณ มึงไม่ต้องไปไล่เลยมึงทำให้ดีกว่าที่เขาทำไว้ เผอิญวันเนี้ย พรรคที่เขาก่อตั้งมาเป็นรัฐบาลลูกสาวเขามาเป็นนายกมึงจะตายไง มึงไม่ได้เป็นอะไรหรอก ทำให้มากกว่าเขาทำให้ดีกว่าเขารับรอง10ทักษิณก็ไม่มีใครสนใจ อย่าเห็นประชาชนเป็นเด็กในปกครองมึงสิมึงอย่าเห็นประชาชนเนี่ยเขาโง่สิประชาชนเขามีสมองเขาคิดได้เขาจะรักใครชอบใครก็ไม่ต้องให้มึงมาจูงค่ะ นะคะเขาคิดของเขาเองได้แล้วมึงจะไปบังคับเขาเหรอจิตใจคนบังคับได้เหรอ ความรักมันบังคับให้รักกันได้ไหม แล้วโดยเฉพาะความเกลียดก็ไม่ต้องบังคับค่ะทำอย่างพวกมึงเนี่ยนะเขาเกลียดกันเองโดยอัตโนมัติ พวกกูจะตัดสินใจเองค่ะ รัฐบาลที่พวกกูเลือกมาเนี่ยฮะดีไม่ดียังไงกูจะรับผิดชอบกูเอง ไม่ต้องให้มึงมาไล่ จะผิดจะถูกจะดีจะชั่วพวกกูตัดสินใจเองผ่านหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของพวกกู ไม่ต้องมาเสือกสอนไม่ต้องมาเสือกเป็นห่วง งานนี้ที่ฉันบอกเลยนะคะบอกว่ามันไม่เจ๊งก็จน มันไม่เจ๊งก็จบ ทำไมมันต้องมีงานมันเจ๊งหรือมันจบจะเอายังไงหรือหาแสง หรือคิดว่าการที่บอกว่าสู้ครั้งสุดท้ายไปจนตายอ้าว แล้วถ้าสมมติว่าสู้ครั้งสุดท้ายแล้วตายก่อนทักษิณแล้วมึงไม่ห่วงเหรอมึงจะนอนตายตาหลับไหมกูอยากรู้ ทำไมมึงอายุขนาดนี้แล้วเนี่ย นะรักชาติห่วงชาติก็คอยดูตัวเองเป็นสื่ออยู่แล้ว ก็คอยคานอำนาจก็คอยนู่นนี่นั่นอิทธิพลตัวเองดิฉันไม่ได้บอกเลยนะคะว่าเขาไม่มีราคาเขามีราคา เพียงแต่ราคาของเขาในตอนนี้เนี่ยนะมันไม่ถูกจังหวะเลยคือประเทศมันยังไม่ได้เป็นอะไรเลยเรื่องเกาะกูดเนี่ยนะฉันบอกว่ามันตีไม่ขึ้นเพราะอะไร เรื่องเกาะกูดก็จะมีแต่คนเดิมๆที่เชื่อแล้วก็เป็นฝ่ายนั้นเท่านั้นแต่คนทั่วๆไปเนี่ยวันนี้นะคุณจะตีฟูอะไรคนเขาสามารถเข้าไปหาข้อมูลกันได้ ดิฉันไม่ได้บอกว่าเกาะกูดถูกผิดเลวดีนะคะใช่หรือไม่ใช่แต่ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณสงสัยจากการที่มีคนมาพูดมาด่านะแล้วก็มาจุดประเด็นนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณเข้าไปดูได้ มันมีหลักฐานมันมีอะไรหมดอ่ะมันไม่ใช่คนจะมาพูดอะไรแล้วมันจะเป็นไปตามนั้น นะคือถ้าจะมาสู้ครั้งสุดท้ายในชีวิตเนี่ยฉันบอกว่าสู้ไปดูแลตัวเองไม่ดีเหรอ จะสู้จนตายไปทำไมค่อยๆตายก็ได้ นะคะคืออยู่สบายๆค่อยๆตายไปคือมึงไม่มีใครหรอกค่ะที่จะอยู่ชั่วนิจนิรันดร์น่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่างเนี้ยในช่วงขณะเนี้ยที่กำลังสู้กันอะไรกันเนี่ยใครมันจะตายก่อนกันน่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกค่ะ ดังนั้นดิฉันบอกว่าใครสะดวกออกมาก็ออกมาค่ะ เพราะว่าทุกตารางนิ้วของประเทศไทยทุกคนไทยก็มีสิทธิ์ทั้งนั้นแหละค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้คิดอะไรหรือถ้าเกิดว่าคุณจะแบบว่าเอาความหน้ามืดตามัวเอาความเกลียดอคติของตัวเองเนี่ยนะสนองนิดตัวเองเพียงเพื่อที่จะให้คนที่ตัวเองเกลียดเนี่ยนะคะไม่สามารถงอหัวขึ้นมาทัดหน้าเทียมตาหรือเหยียบหัวพวกคุณโดยปริยายซึ่งพวกคุณคิดอยู่แล้วว่ากูไล่แทบตายแม่งกลับมาคุกวันเดียวก็ไม่ติดแล้วถ้าเขาทำได้ขนาดนั้น ไม่สู้นะคะไปยอมรับเขาไม่ดีเหรอคะสู้เขาค่ะ นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไอ้การที่บอกว่าจะต้องคือสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเป็นลาง ไม่ต้องไปพูดละค่ะดิฉันไม่ได้อยากเห็นใครเป็นอะไรวันนี้บ้านเมืองมันกำลังไปด้วยดี นะคะไม่เป็นมงคลอยากเห็นวันนี้นะคะที่รัฐบาลมีข่าวบอกว่ามีคนนั้นคนนี้สนใจจะมาลงทุนคืออยากเห็นเพราะการที่มีกลุ่มทุนเข้ามานะอย่างน้อยๆลูกหลานเราเรียนจบมาเนี่ยจะมีงานทำ คนที่ประกอบธุรกิจการค้าหรือคนที่เป็นแม่ค้าแม่ขายเล็กๆน้อยๆมีคนเข้าประเทศเนี่ยนะคะมีคนเข้ามามากมายเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่ได้ขายของทำมาหากิน การไล่ทักษิณและทำให้เขารวยขึ้นดิฉันก็เชื่อว่าคงแห่ไปไล่ทักษิณกันหมดแล้ว ส่วนระบอบทักษิณวันนี้ดิฉันบอกว่าเห็นหน้าเห็นตาเอามาให้กูดูหน่อยอะไรคือระบอบทักษิณ นะคะ วีระอินทธิราช คือพูดยังไงคะ เอาความชัดเจนหน่อยค่ะ พูดแทนเขามึงได้อะไรเนี่ยคือหมายถึงใครคะ อ่ะ แสดงตัวมาหน่อยค่ะ เมื่อกี้เนี่ยเห็นแวบๆพูดแทนเขามึงได้อะไรหมายถึงดิฉันหรือหมายถึงใครอ้าวก็จะได้ใช้สิทธิ์ในการถูกพาดพิงค่ะ นะคะ คือ วันนี้ใครอยากจะก่อม็อบเอาเลยค่ะ ไม่ว่าค่ะ จะเป็นฝ่ายไหนทำเลยค่ะ อยากชุมนุมทำเลย นะคะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ เขาไม่ห้ามหรอกเพราะว่ากฎหมายให้สิทธิในตามรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถทำได้อยากทำทำเลยค่ะ ออกมาเลยค่ะ ประชาชนเนี่ยเขาจะได้รู้นะคะว่า ใคร คือคนที่ออกมาตอนนี้นะคะก็คือมันก็จะถูกเปิดหน้าหมดแหละ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้มาไล่ รัฐบาลไล่นายกดิฉันถามคำถามหนึ่งคำค่ะแล้วคุณจะเอาใครมา ถ้าไล่ตีหัวเข้าบ้านแล้วกลับบ้านไปนอนเกาตูดเนี่ยไม่เอานะคะ ต้องรับผิดชอบกันบ้าง พูดแทนเขามึงได้อะไรนี่คือจริงๆดิฉันถามหน่อยค่ะ คุณอย่าเพิ่งไปนะคะ ชัดเจนว่าพูดแทนเขามึงได้อะไร แล้วมึงมาว่ากูเนี่ยมึงได้อะไรคะ กูไปจุดธูปเชิญมึงเหรอคะไอ้พวกสัมภเวสีไอ้ควายนี่กูยังไม่ได้ด่าใครเป็นเรื่องเป็นราวนะ ที่พูดเนี่ยมันพูดคือฟังเนี่ยฟังดีๆ ยังไม่ได้ด่ามึงเลยยังไม่ได้ห้ามมึงอยากออกอยากอะไรก็ตามแล้วกูจะพูดแทนเขามึงมาเดือดร้อนอะไรแล้วที่มึงมาเดือดร้อนมึงเดือดร้อนแทนใคร มาเสือกอะไรนี่เพจกูค่ะ นะคะ ไม่เป็นไรค่ะมึงอยากพูดอะไรมึงพูดเลยค่ะในนี้มีหลายตีนเอาให้สบายใจ ก็พวกมึงมันเป็นแบบเนี้ย พูดแทนเขามึงได้อะไรมันเรื่องของกู เสือกอะไร แล้วมึงมาออกร้อนแทนเนี่ยมึงได้ที่อะไร ไปไกลๆตีน ที่นี่ไม่ต้อนรับนะไอ้พวกแบบเนี้ย ถ้ามึงไม่พอใจมึงก็ออกไปดิกูไปพอมึงมาถึงเนี่ยกูจับมึงล่ามขาไว้เหรอควาย อย่ามาอย่างนี้เลยค่ะ นะพูดแทนเขามึงได้อะไรก็เรื่องของกูป่ะ มึงจะอยากรู้ไปทำไม นะถ้ากูพูดแทนเขาเนี่ยจะต้องได้อะไร แล้วมึงมาเดือดร้อนแทนเขาเนี่ยเขาอะไรของมึงเนี่ยที่มึงบอกว่ามาพูดแทนเขาได้อะไรแล้วมึงได้อะไรจากการที่มาแขวะกู สันดานมึงสันดานนะพวกมึงน่ะสันดานบอกเลย สันดานคนอย่างพวกมึงอะนะ แหม ทุเรศ สิทธิของใครของมันดิกูจะชอบใครอะไรใครกูจะเข้าข้างใครเรื่องของกูนะกูยังไม่ได้ด่ามึงเลยหรือจะเอา สักหน่อยไหม จุดธูปเรียกมึงเหรอ เดือดร้อนหาอะไร